สวัสดีครับผม นี่ก็มาป้อนผลไม้ของคุณแม่พัชรานะครับผมที่เติมคะแนนนะผม สมทบทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานนะครับผม นี่ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม500คะแนนนะครับผม พ่อควานก็จะป้อนกล้วยให้10หวีนะครับผมนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
จะเป็นเชือกละ 5หวีนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆให้เจริญก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ก็จะให้กล้วยเชือกละ5หวีนะครับผมคุณแม่ของคุณแม่พัชรานะผมที่ ช่วยเหลืออุดหนุนสะสมคะแนนเข้ามาให้สองยายหลานนะครับผมให้ได้ทานผลไม้หามันหวานนะครับผมคะแนนก็จะเก็บรวบรวมนะครับผมไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ที่5นะครับผมเชือกละ5นะครับผม คุณยายทานก่อนเลย ให้คุณยายก่อนเลยนะผมหาลูกสาวบอกหนูทานด้วยสิ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อร่อยใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คุณแม่นะผมโอนคะแนนให้สองยายหลานนะผมให้โอนคะแนนเสานะผมให้สองยายหลานนะผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่เมตตาช้างและ
ก็ได้จะได้ให้กล้วยนะผมคุณแม่ว่าเชือกละ1หวีนะครับอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ให้ได้อยู่บ้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ
ที่ เข้ามาเมตตานะครับผมอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานของเรานะครับผม ให้ได้ทานกล้วยนะผมแล้วก็คุณแม่ก็ให้คะแนน ซื้อเสาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผม ทานอร่อยใหญ่เลยนะลูกสาวนะครับผม นี่ก็ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม ทานอร่อยเลย ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมที่ เข้ามาเมตตาอุดหนุนนะครับผมทำบุญให้สองยายหลานนะครับผมได้ทานกล้วยหวานๆนะครับผมแล้วก็ เติมคะแนนนะครับผมซื้อเสาให้กับสองยายหลานด้วยนะครับผมนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นคุณยายของเรานะครับผมมา คุณยายทานช้าๆอร่อยอร่อยเลยคุณยายของเรานะครับผม ทานอร่อยเลยนะยายนะ นี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อะไรลูกสาวพ่อหมดแล้วนะ <laughs> หมดแล้วกระมังมานี่เลย ให้พ่อมาลูกมาเร็ว เร็วมาให้พ่อดีๆดิลูก เอามาให้พ่อเร็วๆเร็วๆจะเดี๋ยวได้ใส่ให้ทานอีกลูก <laughs> ในการเก็บไว้เองอีกไม่เล่นเลยไม่เล่นเลย ครับจะกินกะละมังนะ <laughs> หนูจะกินกะละมังนะลูกนะว้าย รอก่อนค่ะคุณยายยังไม่หมดเลยนะครับผม ลูกสาวหมดไปแล้วนะผมนี่ก็ขอบคุณ คุณแม่พัชรามากๆเลยนะครับผมที่ เข้ามาเมตตาอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานนะครับผม ให้ได้ทานผลไม้หามันหวานนะครับผมคะแนนที่ได้พ่อขวัญก็จะเก็บสะสมนะครับผม ไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม ทานอร่อยเลยนะคะลูกสาวพ่อนะ อันนี้ก็คุณยายก็ทานอร่อยนะครับผม สองยายหลานของเรานะครับผม คุณยายบอกยายทานอร่อยใจเย็นๆ คุณยายสาวน้อยของเรานะครับ นี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณแม่ครับผมที่เข้ามาเมตตา ให้กับสองยายหลานนะครับผม ได้ทานกล้วยอร่อยๆเลยนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วคุณยาย ใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณยาย มีฝนก็เริ่มจะมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว อย่าเพิ่งตกนะนะยายเนาะ หมดยังคะยายคุณยายสาวน้อยนะครับผม ทานหมดแล้วคุณยายเราทานหมดแล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สองยายหลานของเรานะครับผม หลานสาวสายโยกับคุณยายของเรานะครับผมนี่ก็ขอบคุณ คุณแม่พัชรามากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานของเรานะครับผม ให้ได้ทานผลไม้หามันหวานนะครับผมคะแนนที่ได้พ่อขวัญก็จะเก็บรวบรวมนะครับผม ไว้เป็นทุนในการสร้างบ้านให้กับสองยายหลานของเรานะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม พ่อควานก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ